สวัสดีค่ะ ปุ๊ แอ๊บแบ๊วนะคะ มาฝึกโยคะกับปุ๊นะคะ เริ่มจากเราอยู่ในท่าแมว จากนั้นนะคะเราเดินมือไป เดินมือไปทางด้านหน้านะคะ แล้วเรายุบอกกับคาง ให้ถึงพื้น โดยที่หัวเข่าเรากับสะโพกยังตรงกันอยู่นะคะ ยุบอกกับคาง เดินมือไป อยู่ในท่านี้นะคะ เราค้างท่าไว้ สามลมหายใจเข้าออก สาม สอง หนึ่ง จากนั้นนะคะ เราค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมา เดินมือกลับมาอยู่ในท่าแมวเหมือนเดิมนะคะ ทำซ้ำนะคะ อีกสองรอบ เดินมือไป เดินมือไป ยุบอกกับคางนะคะ ยุบอกกับคางให้ถึงพื้น ค้างท่าค่ะ สามลมหายใจ สาม สอง หนึ่ง จากนั้น เดินมือกลับมาสู่ท่าแมว อีกรอบหนึ่งนะคะ เดินมือไป เดินมือไป ยุบอกคาง โดยที่เข่ากับสะโพกเราตรงกันนะคะ ยุบแต่อกกับคางลงไป ค้างท่าเลยค่ะ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นค่อยๆเดินมือกลับมาสู่ท่าแมว โอเคนะคะ ลองฝึกกันดู